พี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เกิดมากับกี้กี้พี่น้อง กินยาไปสี่เม็ดพี่น้องเอ้ย ทิปปี้สองเม็ดแอมปี้เม็ดหนึ่ง แล้วก็ ผู้ใด พี่บ่าวเสียงบ่าวเสียงมายังแล้วก็สลาเม็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องจักบ่าวเสียงเขายังป่วยจ่อยบ่าวเสียงบ่าวเสียงเพิ่นพาน้องอาเต้มาซื้อปิโป้พี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วบ่มีห้ามบ่ได้เอามาขาย นักวัดพี่น้องเอ้ยเจ็บคอ กินน้ำอารมณ์ผสมมันน้ำเก๊กฮวยแน่ อยากตายบ่ กระเพาะก็ขึ้นเพาะกระเพาะกระเพาะ นอนก็นอนบ่ได้เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเจ็บคอ กึกกึก <coughs> เมื่อนี้ก็สิมาเปิดเรื่องข่าวเรื่อง ข่าวเรื่องจักสิเปิดวันได้ก่อนพี่น้องเอ้ย แห่งก็บอกบ่เป็นกับพี่น้องก็อื้อถามอยู่ก็เลยบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็เจ้ดำกับเป็นเอื้อยเป็นน้องกันอหลีพี่น้องเอ้ยแต่ลูกคนละพ่อ
แต่ลูก ที่เดียวกับเขา
อีแม่แล้วยัง มาเว้าซอยแน่
กิน
เฮาว่าเฮาสิไลฟ์สดผ่าน YouTube แต่เฮาก็ยังบ่พร้อมพี่น้องก็ยัง ตัวเองเฮ็ดบ่ค่อยถนัดปานใดว่าซั่นซะเนาะฝึกว่าซั่นซะ ลูกคนละพ่อแต่ก็เฮาบ่ได้คิดว่าลูกคนละพ่อซ้ำเฮาเกิดมา เฮาเกิดมามื่นตามมาก็เอื้อยเฮาแม่เฮาพ่อเฮาเลี้ยงใส่กันมาหั้นนะเฮาก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อเจ้ดำจักเทื่อเพราะว่าเพิ่นหนีจากเจ้ดำไปก็ สองสาม ปีนะแม่เนาะ เจ้ดำได้ สองสาม ปี <coughs> ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ บัดสิเป็นก็เป็นอาบาดเดียวแล้วได้อู้ขาดยาไปสี่เม็ดสามสี่นอนมื้อนี้ เมียนให้แม่นั่นล่ะ มื้อนี้ลูกสาวเอ่อ ไปผูกแขนในครูวันสงกรานต์ก็เลยไปผูกแต่ยามเช้าแล้วก็มา
ผู้ฮักเฮา
อืมอ่าสวัสดีป้าลุงก่อน
หลังเปียก
สวัสดีป้าลุงโอ๊ยก้นดำๆนะ
ไปดีป่าลุง
ไปเอายาไปเมียนให้แม่ <coughs> เสื้อเปียกได้จะมาบ่ถ่ายดำมันเยอะ มื้อนี้ก็สิมาเว้ากับเฒ่าแม่เล็กน้อยเนาะพี่น้องถ้า ติดของหรือบ่พอในคลิปใดๆก็ถามมาแล้วก็สิตื่มไปเนาะพี่น้องในคำเว้า <laughs> คำเว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยจักสิให้เว้าได้ไดหากเว้าเนี่ยนี่ๆๆๆเป็นนี่ เป็นคักปานหยัง แต่พี่น้องก็ยังบ่แล้วเนาะยังฮู้ว่า
พี่น้องอยากฮู้บ่สิเว้าสู่ฟัง
เจ้าอยากฮู้ เจ้าเอากับอ่าพ่อเจ้ดำมาจักปีอีแม่
ว่า เอาแต่อายุสิบแปดปีเฮ้ย
จนเจอจักปี จังได้ปะกัน
ชาวชาวปลายตามจากเขาตาย
อย่าเพิ่มจิ้มนะแขวนะ ไปจิ้มแขวให้พี่น้องเบิ่ง
ก็ไป ไปปีไปเป็นปฏิการ แล้วก็ไปเลย
มันเป็นทหารเหมือนซะเนาะ
เพิ่น เออไปเป็นทหารเป็นทหารพิมพ์แต่ปบบาดนี้ ปบแล้วก็ไปเลยเพิ่นก็ชวนอยู่
ผูกไปขายเครื่องให้ป้าไปลูกไป
เพิ่นก็ชวนไปนำอยู่หักป้าแม่บ่ได้
แท้น่ะตัวเองกับครอบครัวตัวเองแล้วก็แม่น่ะก็อยู่กับมัน
เออ แม่ก็อยู่กับน้องสาวหลา
กับแม่บ่าวบอยหั้นหั้นยังถิ้มแม่บ่ได้
กับน้องชายมีน้องชายมีน้องสาวหลาอยู่นำหัก หักป้าบ่ได้
น้องชายน่ะตาย น้องชายน่ะตายบ่แม่
ตาย ตายเบิด ลูกสิบสามคนน่ะตายเบิดยังแต่แม่กับน้องสาวหลา
ยังแต่เฒ่าแม่กับแม่บ่าวบอยเท่านั้นลูกสิบสามคน
เออ เออชื่อก็
หกพัน ลอย
แล้วก็เพิ่นมาว่าว่าอยาก
ลอยไปปลูกให้เถอะ
เพิ่นเอาไปนำแล้วก็บ่ไป
แท้ก็บ่ได้ให้ได้เครียดกัน
บ่ได้ให้ได้เครียดบ่ได้เครียดได้คมอมผาดดีๆนี่ อยู่นำกันดีๆแล้วก็ไปเลยเพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นบ่มาเสนอโตให้เพิ่นมาเสนอโตเพิ่นก็บ่มา
แล้วก็
แล้วก็ เลยบ่ไปตัวเองก็เลยตัดสินใจไปบ่ได้
สามพัน
คันไปแล้วพยานมาหาแม่บ่ได้คันคิดถึงคือคู่มือนี่โอ้ย
โอ้ยคันถ้าแม่ไปเฮาบ่ได้เกิดซ้ำ
อืม บ่ได้เกิดซ้ำดอก
บ่ได้มาเป็นเฮาซ้ำบ่ได้มาเป็นเจไซเอือบซ้ำพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม ก็เลยบ่ไปอยู่มาแหละก็
แล้วก็ เฒ่าแม่ก็คือสิบ่ได้ผัวสองผัวสามสิเว้าซะพี่น้องถ้าแม่มีผัว
อยู่มาแล้วก็เลย
ถ้าแม่มีผัว
ลูกใหญ่แล้วก็มาเอาผัวใหม่
ถ้าแม่มีผัวอยู่สามคน
สามผัวได้พี่น้อง
แต่เรื่องนี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่อยากเอามาเมียนเอามาเว้าเนาะพี่น้อง
อ่า อืม เอาผัวที่หนึ่งเพิ่นก็ไปป่าเอาผัวที่สองอีก ก็ตัดสินใจบ่เอาเขา อย่ามีลูกกันกับผู้หนึ่งกับเขาแล้วก็เลิกกัน
มีลูกก็คือเจตวนหั่นเด้พี่น้อง
ที่ตวน <laughs> ก็ อยู่มาลูกใหญ่อีกกับมาเอากับพ่อเขานี่อีกก็จนตายจากกันบาดนี้นะมันถือใจว่าซั่นค่ะ ผู้บ่ถือใจแล้วก็ทิ่มโลด เอาบ่ได้บ่ถือใจ
ก็คือแบบเฒ่าแม่บ่ได้แบ่งแยกแยะให้เฮาเว้าขึ้นมาว่าเป็นลูกคนละพ่อเฮาก็เลย
อืม หักหักบ่ บ่ให้น้องนั่นเว้าก็เอื้อยว่า
พี่น้องถามหั้นนะ
แต่เมาเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็ฮู้อยู่หักแต่แม่นี่ว่าบ่ให้เว้าว่ามึงนั่นบ่แม่นลูกกูแนวนั้นแนวนี้
ว่า
บ่แม่นลูกพ่อกูบ่ให้จำแนกค่ะบอกว่าให้เป็นพ่อเดียวกันโลด
คุยล่ะ
ค่ะ พ่อพ่อมาเลี้ยงมาเลี้ยงซุมนางอินนางผ้านี่ แต่น้อยปานใดพ่อของนางทอนนี่ มาเลี้ยงอันซุมอัน นางอิน กันหาบัวผ้า
แม่อีตวนได้จักเดือนอีตวนได้จักเดือนแม่อีพอนะ อีตวนได้จักเดือน
รออีก อีอินน่ะมาหานุ่งสินบ่ทันหมันยังเอาสินคล้องคออยู่คล้องคอแลนหลอกอยู่ นุ่งสินบ่ทันได้หมัน ยังบ่ทันจักอาย พอดีพ่อเขามาสู่เล่าก็บ่เคยว่าลูกกูลูกมึง ก็บ่เคยให้เคยเครียดให้ลูกจักเทื่อ
ก็เลี้ยงกันมาจนหนีจากกันเด้อขุบเลยเด้เห็นบ่
อืม อ่านั่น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 
ไปจับสแก็ตไปลูกไปมันสวยแล้วไป จับไปหน่อยสแก็ต
เพิ่นก็บ่เคยว่าว่าลูกมึงลูกกูแนวนั้นแนวนี้
เอาไปใส่แก๊ส
ก็อยู่กันมาเนาะอึดอยากหมากหิว
คือเบิ่งเบิ่งคือเรื่องนี้เฮาก็บ่ได้เว้าหยังออกมาก็เลย เปิดเผยย้อนหยังย้อนเจดำปาผัวแต่เฮาก็บ่ได้ออกมาเนาะแต่ อ่า แม่บ่บอยว่าออกมาซะก็บ่ได้หยังดอกมันบ่ได้เรื่องเสียหายหยังดอกเพิ่นว่าออกมาก็คือของเพิ่นพ่อเพิ่นเครียดเพิ่นหายพ่อเจดำถิ่มปะลูกนะ เอาก็เลยออกมาเว้าซะเพราะว่าพี่น้องก็ถามอยู่ก็เลยค่ะก็ออกมาเว้าซะพี่น้องเอ้ย เอาให้แล้วไปเลยซะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย บอกไปแล้วก็แล้ว
อืม
ก็บ่ได้
แล้วแล้วก็แล้ว
ก็เป็นเอื้อยน้องกันของเก่าที่พวกยำตีนกันออกมาเลี้ยงใส่กันมาบ่ได้ถิ่มได้ปะมีหยังก็แบ่งกันกินสู่กันกินบ่เคยขาดเคยเคินแต่เฒ่าแม่เพิ่นเลี้ยงลูกมาน่ะเลี้ยง
อืม
อ่าบ่แม่ อัน พอจะดำไปเฮิงและเจ้าจังได้เอาผัว
โอ้ยก็ไปตั้งเท่าใดปีเนาะเลี้ยงลูกจนใหญ่เติบแหละ
เลี้ยงลูกผู้เดียว
อืมเลี้ยงลูกผู้เดียวเขาพอก็ห่อ
ข้าวคอเกลือห่อ
แต่ว่าเลี้ยงลูกนะก็บ่ได้อยู่นำแม่นำพ่ออยู่แต่เฮา
พ่อแม่น่ะอยู่แต่ภายลำพังกับลูกว่าซั่นซะบ่ได้อยู่นำเอื้อยนำน้องบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่
เอออยู่ภายลำพังกับลูก บ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่ บ่มีเฮือนแต่กี้อยู่เถียงนา
อยู่ตูบบ่แม่นเถียงนา
แล้วมีงัวหาโต แล้วไปจ้างให้เขาเลื่อยไม้ให้ตัวหนึ่ง มาขายซื้อสังกะสีตัวหนึ่งแล้วยังซ้ำ ก็เลี้ยงที่ตู้ติดต่อมา พอได้สืบมาข้าวคู่มื้อนี่ <laughs> พี่น้องเลย ว่าในใดจ้ะนะ
เราพ่อดาวๆเด้อนี่พี่น้องบ่ทันเบิด
อืมเราพ่อดาวดาว
แต่ก็เฮาก็สิคอยทยอย บอกพี่น้องไปหั่นแหละเนาะ
อืม
เว้าสู่พี่น้องฟังไปเทื่อละเล็กละน้อยหั่นแหละเนาะพี่น้อง
อิ่มบ่ อ่าย่อไปไว้ที่
ผู้ใดไม่เฒ่าบ่
ไปไว้ แล้วก็มาฮุบลูกก็มาตะนามาอยู่เฮือน แต่ก็อึดข้าวอยาก
นั่นแหละบ่เท่านั้นละ
เอออึดข้าวอยากปลาแล้วก็ขอสู่ลูกกิน พาลูกไปซอยหน้าหมู่เห็นหน้าสองถงสามถงเขาก็ให้อัน เขาก็สสอบล่อหนึ่งก็บ่เต็ม
ถูกเขาจังว่าอิหยังก็ถูกมีอิหยังก็แม่เขาเว้านะแม่
ล่อล่อสุก เออ
ถูกบ่อิหยังก็
ล่อสุกหากแต่มันมีเป็นกระทง
ถูกบ่ว่าดีมีบ่ว่าพี่น้องเขาบอกอิหยังก็แม่มีจังว่าพี่น้อง
อันไปเฮ็ดหน้าแม่สิมีแต่โลกกะกับด้านหน้าได้พี่น้องเทิงขาดเทิงไทยเทิงโลกกะเทิงปะขนาขาดเฮ็ดให้เขานั่นหน้าซองทง
เขาคือหายน้อยแท้ซะแม่
เขานั่นจะล้นเหล้าเหล้าบางใหญ่ถ้าเขาให้ซ้ำนั้น หมู่ให้ซ้ำได้ก็เอาของ
เฮาบ่มีหน้าบ่
ของเฮาบ่มีหน้าเฮ็ด
บ่มีหน้าบ่มีผัว
อืมคันมีหน้าก็บ่มีผัวพาเฮ็ด ขาดก็เฮ็ดบ่เป็นไทยก็เฮ็ดบ่เป็นตะกี้น่ะไทยก็ไทยไม้พี่น้อง
ไผ
คาดก็คาดไม้คาดมันยังๆอยู่อยู่เถียงนาน่ะ
ไผควยอื้
เออไทยคุ้ย
อย่างพี่น้องเอ้ยก็บ่เชื่ออยากให้เบิ่ง
หักหักแต่แต่แต่ว่าไทยไทยนั่น
<laughs> อยู่เถียงนาครับผม
มันอันพะเนียงมันหักเลย ทิ่มแล้ว
เพิ่มแม่อย่าเพิ่ม
จะว่าเอาไปหอนไทยแหละ
จากว่าไปฮอดไสปิดกล้องเว้ากับลูกค้าพี่น้องเพิ่นมาซื้อ สีย้อมผม อัน พ่อเฮาน่ะเป็นคนในบ้านน้ำมงนี่เองล่ะว่าแม่
คนบ้านละมง
เอาบ้านเดียวกันบัดนี้พ่อเฮาก็อ้ายอ้ายพ่อซะว่าหั้นแหละ
เออ อ้ายโพสาวา เพิ่นก็เพิ่นก็เป็นของห้างมาเพิ่นก็เอาเมียอยู่ บ้าน นาซาน แล้วก็เพิ่น
คือว่าไปได้ลูกบ่แม่
โอ้ยลูกเพิ่นสองคนเพิ่นยังบ่คน
ตายเบิดอื
เออลูกตายหมดละป้าเมียมาว่าเมียกินลูก
ม <laughs> หายเมีย
เออให้เมีย แม่บอกนั่นได้กับบ่เมื่อ แล้วก็เลยบ่เมื่อแล้วก็เลยอันมาอยู่
ตกลงคือพ่อเจ๊ดำยังยังมีชีวิตอยู่เด้อพี่น้องค่ะโอ้ยจักมีบ่มีแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปีนั้นน่ะติดต่อกับเจ๊ดำอยู่ปีนั้นน่ะโทรมาอยู่ตั้งแต่หลายปีเลยแหละตั้งแต่พามยังอยู่กับเจ๊ดำหมดแหละ
จักยัง จักยังบ่ยัง ปีกาย
ปีกายบ่แม่
ปีกาย บ่แม่นได้ปีหมดแล้วปีก่อนๆ
อัน ติดต่อมาเทื่อเดียวนั่นแหละก็ไปเลย หากเพิ่นไปเอาเมียใหม่แล้วเมียตายป้าซะบ่แม่เจ้าได้ยินน่ะ เพราะว่าเพิ่นน่ะคนบ้านเฮือนหินพี่น้องแคมคลองหั้นเด้
เออ เมีย เมียเพิ่นตายป่าเอ่อ เอ่ออันลงกระทง ถะถามละอาละเว้าพี่ อันเมียอ้ายก็ตายแล้วเพิ่นสิมา เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาอันเอา ขอคืนเจ้าบ่เลยเป็นไปบ่ได้ว่ะ เป็นไปบ่ได้แล้วว่าหลายปีแล้วเลี้ยงลูกก็จนใหญ่เบิดแหละ บาเลี้ยงลูกใหญ่แล้วบัดสิมาว่ะป้าให้เลี้ยงลูกผู้เดียวบ่เพื่อจะหายกันไป
เออแบบพี่น้องความคิดคือเพิ่นอยากมานะพี่น้องเมียเพิ่นตายแล้วเพิ่นอยากมาแหละแต่หลายปีแล้วแม่ตัวนี้นะ
เออ
อ่าน้องน้องสาวของพ่อเจ๊ดำนะเว้าสู่เฒ่าแม่ฟังไปเห็นกันอยู่งานบุญคึมสัมภะ
เออ ก็เป็นไปบ่ได้ ก็เป็นไปบ่ได้ว่ะ
เออถ้าแม่นว่าเจ้าตกลงเจ้าเพิ่นมานะแม่
ก็แล้ว เป็นไปบ่ได้แล้วว่าหลายปีละ เฮาก็เลี้ยงลูกจนใหญ่จนเฒ่าเลยลูกเฮาก็ได้
เขาก็บ่ได้ให้ดอกจากมาอยู่มาเอากะเอากะอะไรผู้แลมาอยู่
อืม
มาอยู่เที่ยงหน้าไส้เจ๊ดำผู้แลมาอยู่น้ำลูกเขาเจ้าผู้แล เอาพี่น้องแล้วก็ไปจอบเอา
ก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ได้มาดอก
หรือว่าอยู่ในเทิงเฮือนหลังใหญ่นะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เลยบ่ได้มา ก็ข้าวปานนี้แหละเพิ่นบ่ได้มานะติดต่อหาลูกก็ โทรมาช่องเถื่อสามเถื่อนี่แหละ โทรมาซื่อๆกับพี่น้องหาเงินค้ำนั่นบ่แม่นว่า สิเคยก่อนลูก ยังว่าเฮาน่ะเฮาบ่คล้องใช้ดอกมื้อใดก็มื้อที่เฮาแหละ
ถ้าแม่นเพิ่นมาอยู่คือว่าอะไรเพิ่นก็อยากไปอยู่นำลูกเพิ่นเนาะถ้าแม่นเพิ่นอยากอยู่นำเฮาก็อยู่นะหากแล้วแต่ตามใจเฒ่าแม่เพิ่นบ่เอาว่าซั่นซะ
เฮาก็ บาดนี้ลูกก็เว้าใส่ไม่ได้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่โทรมา
พี่ดำนะแม่
เออ
สื่อหน้าพี่น้องเอ้ย สื่อเพิ่นน่ะสื่อหน้า
ตานา
ป
อยู่เมืองนอก
ปานนี้ละอายุเท่าไดแล้วแม่ซ้ำนี่
มาประจำกันกับกูเนาะปี
เจ็ดสิบเนาะ
คนปีเดียวกัน
หกสิบเก้าเจ็ดสิบว่าซั่นซะ
เออ คนปีเดียวกัน
อ้า
ต้องไปก็
โอ้ยขออภัยพี่น้องเอ้ย
ไปก็บ่ได้หายได้เครียดเนาะ เพิ่นก็มาเทื่อนึงขวมมาเทื่อนึง
ถ้าบ่มีเรื่องเจ๊ดำปาผัวมา ก็ก็สิเป็นเรื่องลับต่อไปมันก็บ่ได้ถือว่าเรื่องลับพี่น้องเฮาโลดบ่ได้อิหยัง
อืม
มากระทุนได้ปะครับ
เลย บ่ได้อิหยังเลย
ก็บ่ได้บอกพี่น้องแล้วเนาะจักสิบอกว่าเฮ็ดหยังเนาะ
เป็นพ่อแม่เดียวกันนี่แหล้ว
ลูกแล้วก็ลูกพ่อ
แม่
พ่อแล้วก็
ไอ้เทิงอะเด้
ทงมากระทุนนะเทิงต้นหนามนี้
ในหน้ามึงนั่น เป็นธงน่ะ
ตอนอาหารนะ ก็บ่ได้ว่าว่าแนวนั้นแนวนี้ ลูกเต้าเขาก็หักแพงกันอยู่ คันเอื้อยบ่มาเขาก็ไปแก่มา
สิมาได้ขี่รถจักรก็บ่เป็น ต้องไปแก่เอาหั้นแหละบ่อยากให้ย่างลัดถุงมา
แก่เอา
เออ
กันทางนั้น
เอามัดแล้วไว้ของเก่าลูก
กันทางนั้นกินแกงหน่อไม้เขาก็โทรเข้ามาทางน้องก็ไปแต่ท่านจะลิ้นอันนี้แม่กับเที่ยวหากันอยู่เรื่อยๆบ่ได้ฟ้า ไปหาหน้าปลาทรงมูลเฮาน้องก็ยังบ่ได้ได้ได้เฮาหาลูกผู้ใหญ่
ถ้าบ่ได้นุ่มบ่ได้มุ่นทำแม่ได้พี่น้องมีแต่เจดำได้
อือ ให้ให้เอื้อย
มูลตัวในเทียงเพิ่นนั่นแหละ
มันหน้าบ่หลายพี่น้องหน้าแถวเดียวเนาะก็สิปั้นให้น้องนำ ให้ได้สิพอกินแล้วให้เอื้อย
เฮาน่ะได้แต่มูลพ่อเฮาหั่นแหละหน้าซ้ายเฮาแหละตู้ที่เฮาปลูกผักหั่นแหละกับตัวหน้าทุ่งตัวเฮาเอ่อ
โตก็ได้ โตก็ได้คือกันแหละมูลแม่เฮาซื้อเงินผู้หนึ่งหั่นเด้
เฮาซื้อเอาหั่นแหละเฮาซื้อเอาหน้าทุ่งใต้ตรงแก้ม ซาว่าหั่นแหละ
แต่ข้างข้างต่อเขาอีผู้นี่ก็ซื้อผู้ละวงจังว่าบ่หายหน้าลุ่มเลย
ซื้อห้าพันบาท
มาหายเพิ่นซื้อหมื่นหนึ่งขายหมื่นห้า ซื้อหมื่นหนึ่งนาง แบ่งถือบุญน้ำมันหาค่ะ คือเฮาก็ซื้อกองบุญ ซื้อกองบุญ ซื้อกองบุญแล้วก็มาซื้อที่
บ่ได้อยากได้แต่พี่น้องเอ้ยมูลมั่งก็ได้
ก็พอดีหมด เอาไปได้เนาะนางน้อยเดียวเงินแค่เดียวเงินแต่ฉันได้สิอึดเขา เพิ่นก็ได้หน้าเพิ่นซื้อกับน้องเขาก็เจิมกับเวลาดอกงาทางงากับ งาที่ไปให้
พี่น้องก็สิ
เพิ่นซื้อเจิมนะ
ปวดหัวเติบอยู่ดอกเหล่าไปเหล่าไปลงโง่มาอันเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยโง่ไปโง่มา
แต่พอได้เจิมกันบ่จื้อเฮาเฮางำบ่บ่คนตรงนั้นมาเว้าบ่คนตรงนี้มาเว้าไป
มันบ่จื้อได้พี่น้องแบบแบบ แม่นสิให้มานั่งเว้ารายลิดๆเนี่ยโอ้ย
เฮาเป็นคนที่ซื่อเฮาบ่
ต้องจับตัวนั้นมาใส่ตัวนี้จับตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่มักเว้าเฮาบ่มักเว้านั่นนั่นนี่นี่ คือบ่บ่แสดงแปลงว่าบ่เป็นเฮาน่ะ
คือเว้า
เว้าแล้วเว้า ตรงๆเว้าซื่อสู่พังอะก็แล้ว
อาก็
บ่ได้บ่ได้งงอะงลังฮือ
ก็สงสารเอื้อยคือว่าหั้นแหละเฮ็ดจะได้เฮาก็ช่วยหยังบ่ได้เนาะ
เขาบ่มักเว้ากับไผอีก อืม
แต่เงินคำเฮาก็ให้ใช้ปัดแต่ว่าเฮาเฮ็ด YouTube มาได้เงิน
อืมใช่อยู่ใช่นำอยู่จะให้เอื้อยใช้นำอยู่
ก็ ใช้กูเดือนซั่นซะน้อยบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเงิน
อืม
YouTube กับพี่น้องสิรู้อยู่ดอก
อืม
ก็ได้บ่แม่นว่าบ่ได้แต่มันได้บ่หลายว่าซั่นซะพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ได้ค่ะ ได้ค่ะปั้นให้เอื้อยใหญ่แน่ปั้นให้เอื้อยน้อยข้างนั้นแน่ผัดไหลานแน
ผู้อยู่ศรีสะเกษพวกเฮาก็ยังได้ส่งไปคู่เดือนพี่น้องเอ้ย
่ ให้ที่ผู้อยู่ที่สะเกตแน่ผู้ที่สะหาร้อย
เอายังลูก
มันเงินเดือนบ่หลายเนาะ
ทางนั้นก็ถูกคือเห็นนั่นแหละผู้อยู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ยทำงานเลยอยู่อืม
คือเห็นอยู่ดอกในคลิปมาหั่นแหละเฮามีคลิปอยู่ได้คลิปสองคลิปกูไปหาเอื้อยนะก็ได้
บ่แม่น บ่มีทางนั้นก็ดี ประตุประตาพี่น้องเอ้ย
จักหยัง
หาทั้งเฮากับประตุประตาพันว่าคายเครื่องกะเอ
อันขายเครื่องแล้วก็เหือแห้งเฮาเองนะพี่น้อง
อ พอก็ใช
มีเงินหมื่น้บาทมีเงินหมื่นบาทแล้วก็ตั้งร้านมา แล้วก็เฮามาสร้างกับพ่อน้องดีแท็กร้านขายเครื่อง
พอได้พอได้ใช้พอได้แก้ว่าฉันช้าเพิ่นเก็บหันเก็บนี่แล้วพอได้เสียหาย
หลายนาทีเลยพี่น้องเอาส่ำนี้ซะก่อนมื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ไผติดใจหยังของหยังถามมาได้เด้สิเว้าสู่ฟังใหม่เนาะพี่น้องเอาส่ำนี้ซะก่อนนี่ก็ สมมาพาควรนะพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พี่น้องสิปวดหัวแล้วเติบอยู่ดอกเรากัน
อืม
<laughs> กลับไปกลับมา
สบาย สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องคนบอกว่าเป็นเนาะ
เพราะว่าพี่น้องก็ยังคาใจก็เลยมาบอกให้ฟังว่าเฮากับเจ๊ดำบ่แม่นกับน้องเดียวกันแล้วก็เอื้อต่วน
อืม อืม
บ่แม่นพ่อแม่บ่แม่นพ่อเดียวกันว่าซั่นค่ะเอื้อต่วนคือกันคนละพ่อถ้าแม่นผัวอยู่สามคนค่ะ จบนะคะ
อืม
จบยังคะ บ๊ายบาย
ถามผัว